จอไหมครับ ควันไฟนะทุกคนเจอไหมนะ ลอยออกมาจากข้างหน้าตรงโน้นซึ่งผมคิดว่าจะเป็นจุดที่คนป่าอยู่หรือเปล่าหรือ แต่ก็ ผมยังไม่กล้าเก็บไปแล้วกัน รอถามเขาก่อนว่าเขาจะอนุญาตไหมบางที
ข้าไม่สามารถให้คำตอบเจ้าได้ ณตอนนี้นะ นางจันบอกว่า ให้พานางกับพ่อนางไปอยู่ที่บ้านผมได้ไหม
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมแฝดใหญ่นะกำลังเดินทาง ไปเยี่ยมหา สองพ่อลูกที่ผมเคยช่วยเหลือไว้แล้วก็ ตอนนี้พวกเขาเองก็อยู่ในจุดที่ ผม เคย พาไปอยู่กับคนป่าอ่าคือเป็นกลุ่มของคนป่าที่เคยช่วยเหลือ อ่าท่านนะอดีตผู้นำที่เคยหนีมาก่อน ไปอยู่ที่นั่นนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็คือได้พา นางจันก็ได้อะ นางจันเพื่อนของเอ่อดวงฤดี ซึ่ง ตอนนี้นางอยู่ที่นั่นแต่ว่าดวงฤดีกับ คนรักของนางคนของนางก็ออกไปย้ายไปที่อื่นกันละซึ่งผมไม่อยากให้อยู่ที่นั่นนะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย นะ กับแม่นางก็ไปกันหมดละก็ดีทุกคนผมจะไม่ผมก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน ต้องการตอนตอนนี้ต้องการจะไปเยี่ยมเพื่อนนางแล้วก็ ไปดูว่าเป็นไงกันบ้างก็ล่าสุดนี้ผมได้ให้น้องชายผม พาพ่อของนางอะ ไปหาที่เผ่าคนป่าแล้วก็อาจจะได้เจอกันละ ก็ไม่รู้ตอนนี้เป็นไงบ้างนะ สบายดีกันหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมหรือว่าย้ายออกไปแล้วอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ก็จะไปอัปเดตเหมือนกัน วันนี้ตั้งใจจะไปอัปเดตแล้วจะไปดูความเป็นอยู่เขานะแล้วก็หาเวลานี้ไปเยี่ยมคนป่ากันด้วยก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ดูคลิปพวกเราอย่ากดข้ามโฆษณานะเพื่อเรามีกำลังใจมีรายได้ในการทำคลิปแล้วก็เป็นจุด support พวกเราอีกหนึ่งจุดนะทุกคนนะก็ยังไง ระหว่างทางอาจจะถ่ายบางช่วงบางตอนตอนเดินแล้วกันนะอาจจะไม่ได้ถ่ายตลอดทางหรือว่า อาจจะไม่เห็นบางจุดที่ผมคิดว่าเป็นความลับก็ได้เพราะว่าผมไม่อยากถ่ายทอด เส้นทางที่อาจทำให้หลายคนตามมาหาคนป่าแล้วก็มาทำร้ายพวกเขาหรือว่ามาต้องการสิ่งมีค่าจากพวกเขานะเพื่อ save คนป่าไว้ด้วยนะแล้วตอนนี้ ชายแดนไทยกัมพูชากำลังตึงเครียดก็ผมก็ส่ง อยากจะส่งกำลังใจให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนส่งกำลังใจให้กับ ทหารไทยที่กำลังต่อสู้กับ พวกเขมรที่มันต้องการลุกลามแผ่นดินไทยนะลุกลามเข้ามา ป้องกันอธิปไตยของเราไว้ให้ดีที่สุดเพื่อให้เราอยู่ลูกหลานเราได้เจอสิ่งดีในอนาคตนะ ก็ภาวนาให้พวกเขาปลอดภัยแล้วก็ เป็นกำลังใจอีกส่วนหนึ่งให้พวกเขานะช่วยได้ช่วยเท่าที่ช่วยได้ทุกคนนะไป เดินทางไปหาคนป่าแล้วก็ไปเยี่ยมนางจันกันทุกคน let's go ระหว่างเดินทางก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเรื่อยๆทุกคนนะ ก็อาจจะมีเสียงดังเสียงเบาบ้างอยู่ที่บางช่วงที่ ช่วงน้ำตกมันกระทบกับด้านล่างความสูงของน้ำตกว่ามันสูงแค่ไหน ยิ่งถ้าเสียงดัง มากเท่าไหร่ความสูงของน้ำตกก็ยิ่งสูงมากเท่านั้นนะ อย่างที่ผมบอกครับผมอาจจะได้ถ่ายแค่บางช่วงบางจุดของเส้นทางนะ ไม่สามารถที่จะถ่ายตลอดเวลาได้ ผมต้องพยายามปกปิดเส้นทางไว้ จะแพนกล้องไปทางป่าซะมากกว่านะ ไม่ค่อยอยากจะแพนตรงเส้นทางเดี๋ยวมันจะเกิด สิ่งไม่ดีตามมา ก็ขอให้พวกเขาทั้งคู่ปลอดภัยแล้วกันนะ นางจันกับพ่อของนาง โอ้ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว พี เอฟ ซี ครับ ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนยังไงนะ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ตอนนี้เสียงน้ำชัดเจนมากๆนะกระทบกระทบลงพื้น เงียบสงบมากๆนะได้ยินแค่เสียงน้ำ ไม่รู้ว่าตรงนี้น้ำจะขึ้นเยอะแค่ไหนยังไง แล้วก็ทางที่คนป่าอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะ สามารถขึ้นไปได้ไหมเพราะว่าน้ำไหลเชี่ยวเฮ้ยทุกคนข้างหน้ามีเกาะมีควันไฟนี่ใช่ปะ ทุกคนเจอไหมครับ ควันไฟนะทุกคนเจอไหมนะ ลอยออกมาจากข้างหน้าตรงโน้นซึ่งผมคิดว่าจะเป็นจุดที่คนป่าอยู่หรือเปล่าหรือว่า มันลอยมาจากจุดอื่นหรือเปล่า นะ ก็อาจเป็นไปได้นะ ซึ่งอย่างที่บอกครับ ควันไฟมันเป็นสิ่งที่ลอยนะมันไม่อยู่กับที่นะ อาจจะลอยมันจากทางอื่น อ้าว ว้าว โอ้ น้ำค่อนข้างจะขุ่นนะทุกคนนะ น้ำค่อนข้างจะขุ่นเลยอ่ะ ผมจะลงไป พักเดินนั่งพักข้างหน่อยแล้วก็ ล้างไม้ล้างมือข้างหน่อยตอนนี้ขาผมเขอะมากนะ เศษฝุ่นเศษดินเยอะไปหมดเลย ว้าว ถือว่าสวยงามมากๆพี่ เอฟ ซี ครับ เป็นธรรมชาติที่ อาจจะหาชมได้ยากนะในบางคน ผมบอกเลย ผมขอเป็นล้างไม้ล้างมือก่อนนะทุกคน มี อ่าสวยมากที่ดูมุมกล้องสิ ขอวางกระเป๋าให้สักแป๊บนึงก่อน โอ้ โคตรเย็นเลย โอ้สดชื่นมากเลย โอ้สดชื่น ทุกคนครับ เหมือนเจอกล้วยน้ำว้านะ แล้วก็มี หัวปลี น่าเก็บไปทอดชุบแป้งทอดมากๆเลย จะพาไปดู พี่พี่ ผมมองไปตรงข้ามนู่นจะมีเหมือนคนป่าเขาปลูกต้นกล้วยกันไว้นะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นถิ่นพวกเขาแบบหากินแล้วก็ ดูแลความเรียบร้อยอยู่แถวนี้นะ ผมอาจจะเก็บหัวปีไปฝากคนป่ามันก็เก็บไปขอเขาเก็บไปกินที่บ้านนะไป หาเหมือนไปชุบแป้งทอดหรือ ไปผัด กับหมูก็อร่อยนะหัวปลีเดี๋ยวลองดูก่อนว่า เขาจะให้หรือเปล่านะ ใช่ไหม เป็นกล้วยที่คนป่ามาปลูกเป็นกล้วยน้ำว้านะแล้วก็มีหัวปลีที่ค่อนข้างจะ ใหญ่พอสมควรแต่ก็ ผมยังไม่กล้าเก็บไปแล้วกัน รอถามเขาก่อนว่าเขาจะอนุญาตไหมบางทีเฮ้ยมีสองหัวทุกคน มีสองหัวพี่ อ่ะ อ๋อ มีสองหัวพี่ นี่หัวหนึ่ง สองหัวนะ ซึ่งสองหัวรวมกันก็ได้ โอ้ยสามหัวแต่ยังกำลังขึ้นยังอ่อนอยู่ยังไม่อยากเก็บ เยอะมากๆทุกคนกล้วยออกออกออกลูกของคนป่าเนี่ย เขาปลูกไว้กินนะทุกคนนะ คนป่าปลูกไว้กิน กล้วยเขาขึ้นเยอะมากช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าชุดนี้สุกเมื่อไหร่พวกคนป่านี้อิ่มกันแน่ๆนะมีปลูกต้นมะพร้าวกันไว้จะไหมนี่ เป็นพวกมะพร้าว ซึ่งเขาเก็บไว้ดำรงชีวิตพวกเขานะ เอางี้ดีกว่าผม ควรจะเก็บให้เขากินดีกว่าแต่หัวปลีผมไม่รู้เขากินกันเป็นหรือเปล่านะบ้านผมไปทอดชุบแป้งทอดบ้างหรือไปผัดไข่ใส่หมูก็อร่อยนะ เชื่อว่าข้างหลังโน้นก็มีอีกเกาะอีกเครือหนึ่งคนจะวะนั่นแหละ เจอกล้วยไหมครับนะ มีเครือหนึ่งนะ หนึ่งสองประมาณสามเครือ ที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้กล้วยนะ สี่เครือ เออทุกคน ดีดีดีทุกคนคนป่าจะได้มีอะไรกินนะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อดีกว่าไปหาคนป่ากัน พี่ครับ ผมยังไม่ทันได้ขึ้นไปถึงที่ถ้ำคนป่านะ แต่ผมก็เจอ นางจันนั่งแถวนี้เพราะว่านางหมดออกมา นั่งพักผ่อนข้างนอกหน่อยเพราะว่านางเองก็อยู่ในถ้ำคนป่าเบื่อทุกคนนะ ซึ่งผมเองก็เข้าใจแหละเอออยู่ในถ้ำคนป่าคงจะเบื่อ นางก็เลยออกมานั่งพักข้างนอกแล้วก็ ดูบรรยากาศอาจจะออกมาหาพวกของป่าด้วยนะทุกคนแต่ยังไม่ได้คุยกับนางหรอกผมเพิ่งเจอ ผมเลยถ่ายคลิปให้พี่ เอฟ ซี ดูก่อน ก็ดีทุกคนผมได้ไม่ต้องขึ้นไปที่นู่นนะจะถามนางว่าเป็นไงบ้างแล้วก็ พ่อนาง อยู่ที่เขาคนป่าสบายดีไหมเงี้ยทุกคนนะ ไป เข้าไปคุยกับนางกัน นางจันสวัสดีครับนางจัน
ดีจ้า
แล้วพ่อพ่อไม่มาด้วยเหรอ
พ่อข้าไม่
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแล้วกันจะเข้าไปคุยกับนางจันหน่อย อยากรู้ว่านาง สบายดีไหมหรือว่ามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจหรือเปล่า นางจันมาคนเดียวอย่างเงี้ยไม่กลัวหรือไงฮะ
พ่อกินแล้ว
ทุกคนจำได้ไหมนางจันเคยบอกข่าวผมเรื่องดวงดี ทุกคนผมขอตั้งกล้องตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเข้าไปคุยกับนางจันสักหน่อยหนึ่งนะทุกคนนะไหนก็เจอนางละ นางจันเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีจ้า
ขอข้ามไปนิดหนึ่งนะ อ๋อ
เจ้าเดินมาแถวนี้หรือ
ใช่พอดีข้าไปหาพวกเจ้าแหละไปดูว่าพวกเจ้าเป็นไงกันบ้างแล้วก็จะไปดูว่า พ่อเจ้าสบายดีไหมอยู่นั่นอ่ะอยู่กับคนป่า
สบายดี
ซึ่งผมเองก็ถือว่า เป็นเพื่อนที่ดีต่อ นางจันนะ เหมือนกล้องโดนบังหรือเปล่าใบไม้มันเอ็นมาผมดูกล้องก่อน นางจันเองก็ บอกข่าวผมเรื่องดวงดีด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเงี้ย กิ่งไม้เนี่ยเนาะ อ่าทุกคน ไปคุยกันต่อนางจันแล้ว ทำไมถึงมาคนเดียวไม่ชวนพ่อมาด้วยอ่ะนางจัน
พ่อข้าไม่มานี่ ข้าเดินมาคนเดียว
พ่อมาเหรอ อ๋ออยู่อยู่เขาอยู่นู่นเบื่อใช่ไหม
ข้ามีอะไรจะขอเจ้าหน่อยได้ไหม
มีอะไรขอข้าขออะไรอ่ะ
ให้ให้พาข้ากับพ่อข้าไปอยู่ที่บ้านเจ้าได้ไหม
โห ทุกคนครับ
ข้าเบื่อในป่าแล้วข้าไม่อยากข้าไม่อยากใช้ชีวิตในป่าข้าอยากไปเจออะไรใหม่ๆบ้าง
ทุกคนครับ
ได้ไหม
ข้าออกคิดกับนางจันข้าไม่สามารถคำตอบเจ้าได้ นะตอนนี้นะ นางจันบอกว่า ให้พานางกับพ่อนางไปอยู่ที่บ้านผมได้ไหม ซึ่งมันต่างกับดวงดีนะดวงดีคือไม่กล้าออกไปไม่อยากไปแต่นางคืออยากจะออกไปแล้วก็ไปอยู่กับผม
ประเด็นคือผม ผม ผมไม่พร้อม
ข้าไม่อยากใช้ชีวิตในป่าแล้ว
ผมเข้าใจว่านางจันไม่อยากใช้ชีวิตในป่าแต่ว่าผมเองไม่พร้อมผม มีพ่อมีแม่ ผมมีพี่น้อง ผมไม่สามารถที่จะรับปากได้จะพาไปหรือว่าไง
เจ้าอยู่กี่คนล่ะ
ก็หลายคนนะนางจัน แล้วหลานผมอีกอะ ผมไม่สามารถที่จะ พาไปได้จริงๆอาจารย์ผมต้องขอโทษด้วยถ้าเขาขอมาผมทำให้ไม่ได้นะ
ถ้าเจ้าพร้อมเมื่อไหร่เจ้าบอกข้าได้นะ
ผมบอกตรงๆอืม ตอนนี้ดวงดีกับคนรักของนางไปออกไปใช่ไหมไม่อยู่ในป่าคนป่าใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้อยู่แล้ว
ดีแล้ว
ข้าอยากไปเจอบ้านของเจ้า
ผมพาไปเยี่ยมได้นะแต่ผมไม่สามารถให้อยู่ได้นางจัน ผมไม่สามารถที่จะให้อยู่ที่บ้านผมได้เลยเพราะว่าผมไม่สะดวกจริงๆครับนางจัน บอกแค่นั้นแหละผมไม่สะดวกแล้วผมก็พูดตรงๆนะผมจะไม่ เกรงใจจะไม่แบบว่ามัวถนอมน้ำใจแบบเพื่อให้ทุกอย่างมันวุ่นวายมากกว่านี้ผมพูดตรงๆดีกว่าให้ดูเลยว่าไม่สะดวกจริงๆนะนางจันนะอยากให้เข้าใจนะอย่าโกรธกันอย่าเกลียดกัน อยากให้รู้อยากให้เข้าใจเราเป็นเพื่อนกัน เราต้องคุยตรงๆแล้วก็ ต้องรับได้ถ้าเราพูดออกไปในความจริงเงี้ยนะอยากให้รับได้แล้วก็ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งนางจันกับพ่อต้องเจอทางที่ดี ตอนนี้ก็ถือว่าดีนะได้อยู่คนป่าพวกเราคอยช่วยเหลือกัน
เจ้ามีคนรักใหม่หรือยัง
ไว้ ถ้ายังไม่มีใครงั้นแหละถ้าอยู่คนเดียวข้าอยากอยู่แบบนี้ก่อน
จริงเหรอ
ใช่ข้าไม่พร้อมจะมีใครด้วย
เจ้ารับรักข้าได้ไหม
นางจันไม่ได้นางจันเราเป็นเพื่อนกันดีสุดละเราเป็นแค่เพื่อนกันพอ เราไม่ต้องการที่จะเป็นมากกว่านี้เพราะว่าผมเองก็ หลาบจำมาจากบทเรียนที่เคยเจอผมต้องอย่าไปกลับซ้ำรอยเดิม
ข้าอยากทำความเข้าใจเจ้ามากกว่านี้
แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนางจัน ผมได้ช่วยเหลือนางจันไว้ได้ช่วยเหลือพ่อนางจันไว้ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการแค่นี้จริงๆไม่ต้องการมากกว่านี้ ถึงนางจันจะเอาพ่อมาคุยกับผม ผมก็ตามคำเดิมว่าผมไม่ ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้
ไม่เป็นไร เจ้าพร้อมเมื่อไหร่เจ้าบอกข้าได้นะข้ารอเจ้าเสมอ
ข้าเองก็มีคนที่ข้าแอบชอบอยู่แล้ว ซึ่งข้าเองก็ไม่ไม่อยากจะวุ่นวายอะไรกับใครละ ข้าจะรออย่างเดียวคือรอพร้อมวันนั้นวันที่ข้าจะบอกรักกับคนที่ข้าแอบชอบอยู่แต่ข้าไม่ไม่อยากบอกเจ้าจริงแล้วก็ข้าจะไม่รับรักเจ้าด้วย ข้าเป็นเพื่อนกับเจ้าแค่นั้นจบโอเคไหม รับทราบใช่ไหม เจ้าไปไหนต่อ
เขาคนนั้นคือใคร
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกข้าบอกจะไม่บอกก็คือจะไม่บอก วันนี้คำตอบชัดเจนนะนางจันข้าไม่สามารถที่จะพาเจ้าไปอยู่กับข้าได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับรักเจ้าได้ ข้าไม่หล่อข้าไม่ ดูดีข้าไม่อะไรหรอกแต่ข้าแค่พูดในความจริงแล้วก็ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมา มีปัญหาที่หลังหรือว่าข้ามีปัญหาที่หลัง พูดตรงๆไงทุกคน นางจันบอกว่า อยากไปอยู่กับผมนะอยากกับพ่อไปอยู่นะแล้วก็จะขอ ให้ผมรับรักนางแบบไปเป็นอยู่เป็นครอบครัวกับนางเหมือนดวงดีอย่างเงี้ยผมไม่เอานะ บอกเลยว่าผมเองก็ ไม่อยากจะมีเวรมีกรรมมากกว่านี้ละ นางจันแล้วเจ้าไปไหนต่อหรือเปล่า
เดี๋ยวข้าจะไปฝั่งตรงนี้
ผมว่าเจ้าคงไม่มีปัญหากับข้านะข้าพูดตรงๆนะ ผมว่าเจ้าคงเข้าใจนะนางจัน ผมพูดแค่นี้ทุกคนว่านางจันเป็นเพื่อนที่ดีนะก็คอยบอกข่าวผมบางอย่างเรื่องของดวงดี แต่ในบางกรณีเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยว่า ถึงจะเคยช่วยเหลือผมไว้หรือว่าเคยบอกข่าวดวงดีไว้แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะ ยอมเขาทุกเรื่องนะเช่นเรื่องที่เขาจะขอไปอยู่กับผมเนี่ยผมเองก็ไม่สะดวกจริงๆนะ ผมไม่สะดวกจริงผมบอกเลย ก็อยากให้ พี เอฟ ซี เข้าใจนะไม่ใช่ว่าจะหาว่าผมแบบ ทำไมตอนดวงดีพาไปอยู่ได้ทำไมนางจันขอถึงไปอยู่ไม่ได้ก็นางจันเป็นเพื่อนผมเฉยนะ แล้วตอนนี้ผมเองก็ตัดขาดทุกอย่างจากดวงดีไม่มีแล้ว ขอใช้ชีวิตแบบนี้ดีกว่า นางจันงั้นผมขอลานางจันแค่นี้ละกันถือว่าวันนี้ผมได้รู้แล้วว่านางจันสบายดีนะกับพ่อผมไม่ขอไปที่เผ่าคนป่าละ ก็ถือว่าวันนี้ได้รู้ความจริงแล้วได้รู้เรื่องราวแล้วเออ ไว้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ไว้เจอกันใหม่นะ เราเป็นเพื่อนกันดีสุดแล้ว เดี๋ยวผมมีโอกาสจะไปเยี่ยมที่ ที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะ เออบอกพ่อดูแลตัวเองด้วยนะ พ่อนางจันนะ โอเคทุกคนยังไงก็ไว้พบกันใหม่นะผมขอปิดคลิปลาแค่นี้ก่อนวันนี้ผมได้เจอนางจันละ จะไปใช่ไหมเออดูแลตัวเองนะอย่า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 ให้ต้องเกิดอันตรายเพราะว่าในป่าอย่างนี้มัน ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะ ไม่งั้นจะเกิด ความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย ไว้เจอกันใหม่นางจัน ไปทุกคนผมก็ขอ ลาละ พี เอฟ ซี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ ฝากเข้าใจผมทีนะครับผมนะ อย่าดราม่านะฮะพี่ๆไป